ขอกราบสวัสดีครับบรรดาท่านผู้ชมทุกๆท่านวันนี้กลับมาพบในช่อง YouTube อาจารย์หม้อกันอีกแล้วนะครับวันนี้ได้นำพระสมเด็จของวัดระฆัง พิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์เกศทะลุซุ้มลงรักปิดทองเอาไว้นะครับตอนนี้รักได้หลุดล่อนลงไปแล้วได้เห็นเนื้อพระที่งดงามสวยงามที่สุดองค์หนึ่งเลยนะครับพระองค์นี้นะครับเดี๋ยวผมจะมีภาพขยายใหญ่ตัดภาพเล็กๆขยายให้ท่านผู้ชมได้ดูเนื้อกันสวยๆงามๆนะครับได้ดูภาพไปก่อนนะครับได้ดูไปก่อนนะครับ และฝากฝากกดไลค์กดแชร์กดถูกใจกดติดตามให้ผมด้วยนะครับและคอมเมนต์ มาติชมได้นะครับพระองค์นี้เป็นพระสมเด็จของวัดระฆัง พิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์เกศทะลุซุ้มที่งดงามองค์หนึ่งนะครับงดงามองค์หนึ่งที่หาดูหาชมได้ยากแม้ท่านใดสนใจนะครับเดี๋ยวเบอร์จะขึ้นที่หน้าจอนะครับเบอร์ขึ้นที่หน้าจอศูนย์ เก้า สี่ หก สอง ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด หนึ่งอีกเบอร์หนึ่งนะครับศูนย์ หก หนึ่ง เก้า สาม หก สาม หก หนึ่ง หนึ่งนะครับ ถ้าท่านชอบสนใจแล้วก็ฝาก ฝากนะครับ กดไลค์กดแชร์กดถูกใจและโทรได้นะครับโทรหลังไมค์ได้เลยนะครับพระชุดนี้เป็นพระแท้พระที่สวยงามที่สุด องค์หนึ่งเลยนะครับที่ผมเคยมีมาพระเนื้องดงามมากมวลสารงดงามจริงๆนะครับดูนะครับดูด้านหลังนะครับด้านหลังขององค์พระองค์นี้นะครับด้านหลังงดงามจริงๆ แม้ท่านใดสนใจนะครับหลังไมค์โทรมาได้เลยมาดูดูรักนะครับรักสีแดงนะลงรักสีแดงทับด้วยทองนะครับเป็นทองเก่าเก่าถึงยุคสมัยนะครับผ่าน ส่องด้วยกล้องจุลทรรศน์ที่งดงามจริงๆได้จะมีภาพตัดใหญ่ขึ้นมานี่ตัดด้านหน้าขึ้นมาแล้วนะครับตัดด้านหน้าด้านหน้าอกนะครับภาพขยายใหญ่ขึ้นมาทีละเล็กละเล็กนะครับจะมีภาพตามมุมตามจออะไรต่างๆขยายใหญ่ขึ้นมาเรื่อยขึ้นมาเรื่อยจะดูเห็นมวลสารอย่างชัดเจนนะครับ ท่านพระชุดนี้เห็นมวลสารนี่ด้านมุมนะครับ ชัดเจนได้จะมีใหญ่ขยายขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ขยายขึ้นมาเรื่อยๆก็ลองชมดูกันว่าความงดงามของพระนี้ที่รักหลุดร่อนไปก็จะได้เห็นเนื้อพระข้างในที่งดงามจริงๆนะครับ นี่ด้านข้างนะครับนี่ที่ภาพขึ้นมาอยู่ขนาดนี้ผมถ่ายขยายด้านข้างให้ดูกันเลยว่างดงามขนาดไหนนะครับ นี่รักยังหลุดร่อนไม่หมดนะครับเหลือนะเหลือเป็น ว่าเป็นพระเก่าอยู่นะครับมองสังเกตได้ง่ายนะครับรักหลุดร่อนผมจะขยายทีละจุดละจุดนะครับตัดภาพขยายขยายให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน ว่าความงดงามของพระองค์นี้มีด้านหน้าด้านหลังด้านข้างนะครับที่มาดูเนื้อนะครับเนื้อการตัดขอบข้างนะนี่ด้านข้างนะขอบข้าง งดงามจริงๆองค์หนึ่งนะครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนภาพไปเรื่อยๆนะครับเปลี่ยนภาพไปเรื่อยๆครับดูครับจะเปลี่ยนไปเรื่อยครับ มาชมกันต่อนะครับชมกันต่อนี่ความ งดงามของเนื้อพระองค์นี้นะครับนี่ก็ขึ้นมาด้านข้างเหมือนเช่นกันนะครับ ผม จะเน้นให้ดูเนื้อนะครับเห็นมวลสารชัดเจนนะครับเห็นมวลสารที่ฝังอยู่และเนื้อรักและเนื้อทองปิดเอาไว้นะนี่ด้านที่หลุดร่อนไปด้านหลังนะครับนี่ด้านหลังจะถ่ายที่ด้านหลังที่เนื้ออ่ารักหลุดร่อนไปจะเห็นเนื้อที่แท้จริงครับความเปลี่ยนแปลงของมวลสารและปูนเปลือกหอยทะเลนะปูนนะฮะเนื้อ เนื้อปูนเนื้อว่านเห็นชัดเจนนะฝังอยู่ในเนื้อพระ ความงดงามของพระองค์นี้ จัดระดับหนึ่งเลยนะครับจัดระดับหนึ่งเลยสมเด็จวัดระฆังองค์นี้ลงรัก แดงเคลือบด้วยทองนะครับทับด้วยทองนะครับ เอาชมกันต่อแล้วนี่ด้าน อีกด้านหนึ่งนะครับนี่ด้านฐานนะฐาน นี่ด้านข้างซุ้มแก้วนะครับซุ้มแก้วที่เห็นอยู่นะครับพระถูกร่อนไปที่ถูกใช้งานมาเป็นร้อยๆกว่าปีแล้วก็หลุดร่อนไปยังคงสภาพที่งดงาม องค์หนึ่งครับท่านใดสนใจนะเบอร์ขึ้นที่หน้าจออยู่ขนาดนี้นะครับ เบอร์ขึ้นที่หน้าจอขนาดนี้โทรมาหลังไมค์ได้เลยถ้าผมโฆษณาแบบนี้คงไม่นานนะครับคงไม่นานคงไปแน่นอนพระองค์นี้นะครับคงไปแน่นอนเพราะงดงามจริงๆองค์หนึ่ง งดงามที่หาที่ติชมไม่ได้นะครับ ก็โทรมาก็ศูนย์ เก้า สี่ หก สอง ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด หนึ่งเบอร์ขึ้นที่หน้าจอหรือโทรศูนย์ หก หนึ่ง เก้า สาม หก สาม หก หนึ่ง หนึ่งเอาเบอร์เบอร์หลังขึ้นไม่ครบนะครับ พิมพ์ไม่ครบไม่เป็นไรเอาเบอร์หน้าก็ได้ครับ ครับชมกันต่อครับชมกันต่อ ชมกันต่อได้เลย แล้วผมจะเข้าไปแก้เบอร์โทรศัพท์ใหม่นะครับท่านผู้ชมจะเข้าไปแก้เบอร์โทรศัพท์ใหม่ ไม่เป็นไรครับ แล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดถูกใจไว้ด้วยนะครับและกดคอมเมนต์นะครับ ก็ผมนานๆนะจะลงทีนะครับนานๆจะพระงดงามมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันวันนี้ชมแล้วชมความสวยความงามนี่ถ่ายเต็มองค์นะครับดูครับพระองค์นี้ถ่ายเต็มองค์นี้ด้านหลัง ด้านหลังความงดงามของพระองค์นี้นะครับด้านหลังนี่ด้านข้างนะครับด้านข้างผมถ่ายด้านข้างให้เห็นกันว่าเป็นแบบไหนการตัดขอบการ ขยื่นของเม็ดมวลสารเป็นแบบไหนความเก่าถึงยุคถึงสมัยและลงรัก